ชมความงดงามทรงคุณค่าของเครื่องปั้นดินเผาแห่งเวียงกาหลงจังหวัดเชียงราย เจาะความสำเร็จแบรนด์กระเป๋าผ้านารายา กับคุณวาสนารุ่งแสนทองลาทูรัส ประธานบริหารบริษัทนารายอินเตอร์เทรดจำกัด ย้ำทุกวิกฤตผ่านได้ด้วยสติ และชวนอร่อยครบรสกับเมนูรักสุขภาพ ยำหน่อไม้หวานมังสวิรัติ
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับบริษัท สามร้อยหกสิบ องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว ตราฉลากทอง และตราแม่ครัวฉลากทอง เสนอ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคนไทยทั้งประเทศเข้าสู่รายการวาไรตี้สี่ภาคค่ะ เริ่มกันเลยกับวิถีสี่ภาค ได้เวลาไปสัมผัสกับความงดงาม และทรงคุณค่าอย่างยิ่งของเครื่องปั้นดินเผาแห่งเวียงกาหลง อำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงราย ตามน้องปุ๊กกี้ไปกันเลยค่ะ
ช่วงวิถีสี่ภาค สนับสนุนโดยซอสหอยนางรมตราแม่ครัวเบลล่า love สุดๆ น้ำดื่มตราสถานีรักโลก
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้ปุ๊กกี้มาพร้อมกับบรรยากาศสุดสดชื่นท่ามกลางวิวของภูเขาและป่าไม้ที่บอกเลยว่าสวยเกินบรรยายจริงๆค่ะและตอนนี้เราอยู่กันที่บริเวณวัดพระยอดขุนพลจังหวัดเจียงไฮ้เจ้า ดินแดนแห่งนี้เรียกว่าเวียงกาหลงค่ะตั้งชื่อตามตำนานของแม่กาเผือกและตำนานของพระพุทธเจ้าห้าพระองค์เลยนะคะ นอกจากประวัติศาสตร์อันยาวนานและวิวสวยๆแบบนี้แล้วตำบลเวียงกาหลงแห่งนี้ยังมีเรื่องราวสุด Amazing ที่สำคัญมากๆอีกด้วยค่ะซึ่งเราจะต้องไปหาคำตอบกันทางด้านโน้นเลยค่ะคุณผู้ชมไปค่ะ
ดูจากขนาดคูเมืองที่ใหญ่แบบนี้ จินตนาการไม่ถูกเลยค่ะ ว่าในยุคโบราณจะเป็นเมืองที่มีคนอาศัยอยู่จำนวนมากขนาดไหนนะคะ
ถึงแล้วค่ะคุณผู้ชมที่นี่คือพิพิธภัณฑ์เมืองโบราณเวียงกาหลงค่ะเดี๋ยวปุ๊กกี้จะพาทุกคนเข้าไปชมความ Amazing ของเวียงกาหลงด้านในกันค่ะไปเลยค่ะ
พิพิธภัณฑ์เมืองโบราณเวียงกาหลง จัดสร้างขึ้นด้วยปณิธานของหลวงพ่อสนั่นธรรมสาธิต เพื่ออนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมมรดกเครื่องเคลือบเวียงกาหลงอันทรงคุณค่า และมุ่งเน้นการจัดแสดงเรื่องราวเกี่ยวกับภูมิปัญญาช่างโบราณ ในการทำเครื่องเคลือบเพื่อใช้ในชีวิตประจำวัน โดยมีการขุดพบซากข้าวของเครื่องใช้มากมาย โดยเฉพาะเครื่องเคลือบที่มีลวดลายอันเป็นเอกลักษณ์ ซึ่งแสดงถึงความรุ่งเรืองและอารยธรรมของผู้คนที่นี่ที่สืบทอดมาถึงปัจจุบันค่ะ
สวัสดีค่ะคุณปอน
สวัสดีค่ะน้องปุ๊กกี้
ตรงนี้คือมีลายอะไรบ้างนะคะครูพรคะ
ของเรานะคะจะมีด้วยกัน สี่ร้อย กว่าลายค่ะ
โอ
โดยจะแบ่ง้เป็น สอง ประเภทด้วยกันนะคะก็คือจะประเภทพันดอกไม้พฤกษาและสัตว์มงคลค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนดอกไม้นะคะก็คือลายกา และก็ตรงนี้ค่ะก็คือลายดอกกาหลงค่ะ
อ๋อ อันนี้เป็นลายดอกกาหลงนะคะ
ใช่ค่ะ
และนอกจากลวดลายจะดูเป็นเอกลักษณ์แล้วสีก็ยังดูเป็นเอกลักษณ์มากๆด้วยอย่างแบบนี้เราจะเรียกว่าเป็นสีอะไรคะครูพร
สีเขียวไข่กาค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นชนิดของน้ำเคลือบของเราค่ะ เคลือบใส เคลือบด้าน เคลือบแบบสีน้ำตาลค่ะ แล้วก็เคลือบแบบเซราดอนนะคะ
อ๋อ โอ้โหครูพรค่ะจุดนี้เรียกว่าเป็นจุดที่ปุ๊กกี้ตั้งใจอยากมาชมมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเป็นจุดไฮไลท์ของที่นี่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ตรงนี้เรียกว่าจุดประวัติศาสตร์ของเวียงกาหลงก็ว่าได้ค่ะ ที่เป็นจุดแสดงหม้อบูรณกตะของเรานะคะ เราได้ทำขึ้นมาทั้งสี่ใบ แต่ตรงนี้จะแสดงสองใบค่ะ และทั้งสองใบนี้ค่ะ เรายังได้ทูลเกล้าถวายในหลวงรัชกาลที่เก้า ที่ทรงครองราชย์ครบ หกสิบ ปีที่ท้องสนามหลวงค่ะ และได้นำมาจัดแสดงเพื่อให้เยาวชนคนรุ่นหลังได้ศึกษาเรียนรู้และเป็นแหล่งเรียนรู้ที่นี่ค่ะ
โอ้โห แต่ว่าเท่าที่สังเกตเนี่ย เหมือนทั้งสองใบจะมีลักษณะแตกต่างกันใช่ไหมคะครูพร
ใช่ค่ะ ที่มีปากเปิดเรียกว่าบูรณกตะมหามงคลค่ะ หม้อที่มีปากปิดนะคะ หรือมีฝาปิดเรียกว่าบูรณกตะมหาสมบัติค่ะ หม้ออีกสองใบนะคะ อยู่อีกจุดหนึ่งที่แสดงในเมืองวัฒนธรรมเวียงกาหลงค่ะ ที่มีฝาปิดทั้งสองใบเลยค่ะ เรียกว่าบูรณกตะมหาสมบัติค่ะ
ขอบคุณครูพรมากเลยนะคะ ที่มาให้ความรู้กับปุ๊กกี้และคุณผู้ชมวันนี้ค่ะ ถ้าหากว่าใครได้มีโอกาสมาเที่ยวเชียงรายนะคะ ขอเชิญชวนให้มาชมความงดงามของหม้อบูรณกตะเวียงกาหลงที่สวยงามและยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกให้ได้เลยนะคะ ช่วงนี้กลับไปกับพี่ปูเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณน้องปุ๊กกี้ค่ะ และช่วงนี้พักกันสักครู่ ช่วงหน้าห้ามพลาดเลยนะคะ กับเรื่องราวสร้างแรงบันดาลใจ จากบุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาค สักครู่กลับมาค่ะ
ช่วงคนดีสี่ภาค สนับสนุนโดยซอสหอยนางรมตราแม่ครัวเบลล่า love สุดๆ ผลิตภัณฑ์ตราฉลากทองมีติดครัวไว้ได้ใจทั้งครอบครัว น้ำดื่มตราสถานีรักโลก
บุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาคอาทิตย์นี้ ขอพามาพบกับ ซี อี โอ นักธุรกิจหญิงเก่งและแกร่ง ระดับแถวหน้าของเมืองไทย เจ้าของแบรนด์กระเป๋าผ้านารายา ซึ่งนับเป็นผู้สร้างประวัติศาสตร์ให้กระเป๋าผ้าของไทย เป็นหนึ่งในไอเทมที่นักท่องเที่ยวต้องซื้อใช้ซื้อฝาก หรือ must buy เพราะทั้งสวยงามสไตล์ไทย คุณภาพและมาตรฐานสากล ที่ผ่านกระบวนการคิดการสร้างสรรค์ และการบริหารงานของผู้บริหารมากความสามารถท่านนี้ตลอด สามสิบหก ปี โดยท่านสำเร็จการศึกษาปริญญาตรี บริหารธุรกิจบัณฑิต สาขาการบริหารธุรกิจ คณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย ได้รับรางวัลแห่งความภาคภูมิใจ อาทิ The Masterpiece Business สองพันยี่สิบสี่ Daily News Top ซี อี โอ สองพันยี่สิบสี่ Hall of Fame Awards สองพันยี่สิบสาม หนึ่งใน เก้าสิบ บุคคลต้นแบบ สยามพัตรา ภูษาสง่าศิลป์รางวัลนักธุรกิจสตรีตัวอย่าง และนักธุรกิจสตรีดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จากหอการค้าแห่งประเทศไทย และรางวัลอื่นๆอีกมากมาย และท่านยังได้รับรางวัลเกียรติยศสูงสุดในชีวิต เครื่องราชอิสริยาภรณ์ เหรียญเงินดิเรกคุณาภรณ์ และเบญจมดิเรกคุณาภรณ์ จากจุดเริ่มต้นการเป็นแม่ค้าประตูน้ำ สู่ธุรกิจมูลค่าหลายพันล้านบาท ขยายเครือข่ายต่อยอดการสร้างงานสร้างอาชีพแก่แรงงานไทยหลายพันคน ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น สนับสนุนชุมชนผู้ผลิตผ้าไหมไทยทุกภาค เส้นทางความสำเร็จนี้ ซี อี โอ หญิงแกร่งท่านนี้ต้องผ่านบททดสอบมากมายหลายครั้ง โดยเฉพาะวิกฤตโควิด สิบเก้า ที่ไร้นักท่องเที่ยว แต่สามารถกลับมาผงาดได้อย่างสง่างามมั่นคงหลักคิดเทคนิคและวิธีการอันชาญฉลาด ท่านทำได้อย่างไร เราจะไปรับฟังพร้อมๆกัน พร้อมรับแรงบันดาลใจการสร้างแบรนด์ไทยระดับโลก กับบุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาค ผู้ก่อตั้งและประธานกรรมการบริหาร บริษัทนารายอินเตอร์เทรดจำกัด เจ้าของแบรนด์นารายา คุณวาสนา รุ่งแสงทอง ลาทูรัส
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมค่ะและนี่คือบุคคลต้นแบบคนดีสีฟ้าของเราในวันนี้นะคะ
<laughs>
คุณวาสนารุ่งแสนทองค่ะ เจ้าของแบรนด์นารายา
อ่าโอเค
สดใสสวยมากๆเลยค่ะวันนี้
ขอบคุณค่ะ
มาในชุดผ้าไหมสวยมากๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะผ้าไหมไทยค่ะ
อ่าและวันนี้เรามาพบกันค่ะ นี่เลยกับฉากข้างหลังนี้สวยมากๆเลยนะคะ ภาพนี้คือภาพอะไรคะเนี่ย
ค่ะ ภาพนารายณ์เป็นภาพวาดวาดด้วยมือนะคะ วาดเขียนสีน้ำค่ะ
อ๋อค่ะ ชื่อคล้ายคล้องกับนารายาด้วย
คือพระนารายณ์
สีเหลืองด้วยนะคะ ที่มาที่ไปของแบรนด์ของนารายาด้วย
สีเหลืองวันเกิดตัวเอง
เดี๋ยวเราไปดูโชว์รูมนะคะของนารายาไปดูของน่ารักน่ารักกันค่ะ
ค่ะ
และตอนนี้นะคะปูแล้วก็คุณวาสนาก็มาอยู่ที่โชว์รูมของนารายาแล้วนะคะ
โชว์รูมค่ะ ค่ะ
สวยงามมากๆเลยค่ะ อย่างตรงนี้นะคะก็จะเป็นผ้าไหม
ก็เป็นผ้าไหม อันนี้คือไหมทางอีสานนะคะ
ป
ค่ะอันนีู้ยกดอกลำพูนค่ะอย่างนี้นะคะ
น ค่ะ โอ้โหสวยมากเลยค่ะ
อ่า อันนี้ก็ผ้าไหมโคราช ไหมสองเส้น อันนี้ตรงนี้เป็นผ้าไหมทั้งหมดเลยค่ะ
ค่ะ ลายของนารายาที่เป็นเอกลักษณ์เลยนะคะ ก็คือลายช้างน่ารักมากๆเลยนะคะ
อันนี้ครอบครัวช้างหาหาเงินรายได้ช่วยสึนามิที่ญี่ปุ่นเมื่อตอนที่ญี่ปุ่นมีสึนามิอ่ะ
ค่ะ
ชื่อมันก็มีชื่อด้วยชื่อกาบาโชแปลว่าช้างสู้ๆ
โอ้ช้างสู้
ให้กำลังใจคนญี่ปุ่นค่ะเพราะว่าทำไมถึงทำให้เขา
ค่ะ
เพราะเขาเป็นลูกค้ารายใหญ่ของเรามากๆตั้งแต่ไหนแต่ไรค่ะ
ค่ะ ค่ะ มีกระเป๋าหลากหลายสไตล์หลากหลายขนาดด้วยนะคะเพื่อตอบโจทย์การใช้งานของทุกคนเรียกได้ว่ามีทุกอย่างที่สำคัญคือลวดลายสวยจริงๆ
ใช่ ค่ะ
และอย่างที่เราเห็นไปเมื่อตอนแรกนะคะ ที่เดินเข้ามาก็คือเป็นเรื่องของนารายาซิลนะคะ ก็คือก้าวไปอีกขั้นหนึ่ง
อืม ค่ะ
นะคะ กับเครื่องแต่งกายนี่เลยที่ที่คุณวาสนาสวมใส่อยู่ตอนนี้
<laughs>
และนี่คือเรื่องราวที่เราจะคุยกันในวันนี้ค่ะว่าเส้นทางความสำเร็จของนารายาเป็นมาอย่างไร แล้วก็เห็นบอกว่ามีปัญหาหนักมากช่วงโควิด สิบเก้า ด้วยนะคะแก้ปัญหายังไงข้ามพ้นไปได้ยังไง เดี๋ยวเราไปติดตามกันค่ะ เราไปคุยกันข้างบนนะคะ
ได้ค่ะเชิญค่ะ
ตามไปเลยค่ะ
เชิญค่ะ
และตอนนี้ก็ได้เวลามาเจาะลึกเคล็ดลับความสำเร็จในธุรกิจของนารายาแล้วนะคะ สามสิบ กว่าปีแล้วในการสร้างแบรนด์ เส้นทางความสำเร็จของคุณวาสนามาอย่างไร
จริงๆเป็นคนประตูน้ำอยู่แถวแถวประตูน้ำใกล้ๆเซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ตรงนั้นเป็นคลองบ้านอยู่ริมคลอง
ค่ะ
แต่ว่าช่วงที่เกิดมาเนี่ยความที่คุณพ่อมีลูกเยอะนะมีเก้าคน
ค่ะ
พอเราเกิดมาเป็นคนที่เจ็ด
อื
แล้วก็ผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิงเขาก็ไม่ชอบคนจีนเขาก็เอาไปให้ยายเลี้ยงแล้วไปอยู่กับยายที่กิ่งเพชร แล้วก็โตมาพักสิบเอ็ดขวบเขาก็เอากลับมาอยู่ที่ประตูน้ำมาอยู่กับคุณพ่อที่ประตูน้ำความที่เป็นคนผู้หญิงคนเล็กเราก็ต้องช่วยเขา ซักผ้าถูบ้านทุกคนมีหน้าที่เราต้องซักเสื้อผ้าของคนสิบสองคนซักผ้ารีดผ้าตอนนี้น่าจะเปิดลอนดรีนะ
ค่ะ โอ้โฮ
กลายเป็นเขากระเป๋า
ค่ะ
เย็บเสื้อเก่งฮะ โตอีกหน่อยกลางวันเขาก็บอกโอเคไม่ต้องเรียนละไปช่วยขายของในตลาด
ค่ะ
ก็อยู่ตลาดประตูน้ำอีกยี่สิบปี ความที่เราอยากเรียนหนังสือตั้งแต่อายุสิบห้าขอพี่ไปเรียนกวดวิชา ก็ได้ปเจ็ด แล้วก็อีกหนึ่งปีก็สอบมศสาม
อืม
อีกแปดเดือนสอบมศห้า
ใฝ่เรียนถึงแม้ว่าจะต้องทำงานไปด้วยนะคะ
ค่ะ ใช่ ตื่นที่ห้าขายของถึงสองทุ่มแต่บอกพี่ว่างั้นขอเลิกสักห้าโมงได้ไหมแล้วก็นู่นนั่งรถเมล์สายสิบเอ็ดไปเรียนอยู่ปากคลองตลาด
อื ม ค่ะ
จบอ้าวไม่มีอะไรต่อก็ไปเรียน เอ ยู เอ เรียนภาษาอังกฤษ ความฝันเนาะอยากเป็นแอร์โฮสเตส
แล้วมีความฝัน อ้อ
อยากเป็น ผู้หญิงทำงาน front front ที่โรงแรม
ค่ะ โอ้ เป็นได้เลยนะคะ
ดูดูเท่นะคะเออลืมเล่าไปนิดนึงคุณแม่เสีย
อื้อฮือ
ก็เลยไม่อยากอยู่ตลาดไงไปตามฝันเรา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็เลยได้ไปฝันหนึ่งในนั้นก็คือเป็นมัคคุเทศก์
แต่ว่าสิ่งที่ได้จากการเป็นไกด์ อา ตรงนั้นก็คือ
ได้สามี
ได้คู่ชีวิต <laughs> ได้คู่ชีวิตนะคะ
ได้สามี
เป็นมายังไงอะคะ โมเมนต์นั้น
เขาเป็นคนกรีกนะแต่เป็น engineer อยู่ที่ลิเบีย
ค่ะ
แล้วก็ประเทศไทยเนี่ยมีบริษัทจัดหางานนะคะ อยู่สองบริษัทภรรยาของเจ้าของบริษัทนี้นะ เป็นเพื่อนกับผู้จัดการก็ถามว่าผู้จัดการที่เมืองโบราณถามพี่มีมัคคุเทศก์ไหม ส่งให้แขกของเขาหน่อยเจ้านายเขา
อ๋อ
เจ้าเจ้านายเราก็เลยเรียกเราไปคุยเขาเบื่อไม่อยากอยู่ลิเบียแล้วเขาอยากแต่ว่ามาหาตั้งบริษัทในประเทศไทยเพื่อจะสั่งของจากประเทศไทยส่งไปลิเบียแล้วส่งไปกรีก
แต่นั่นก็คือเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เกิดความรักนะคะแล้วก็มาแต่งงาน
ก็เลยมา ใช่ อ่าแล้วก็ หาเขาอยากเปิดบริษัทเป็น trading ตั้งชื่อบริษัทให้หน่อยแล้วก็ให้เขาเลือกหนึ่งนั้นก็คือนารายณ์เขาเรียกนารายณ์อินเตอร์เทรดก็คือพระนารายณ์อะค่ะ
อา ก็คือแรก ๆ คือตอนที่ตั้งบริษัทมาไม่ ยังไม่ได้ทำกระเป๋าเลย
ค่ะไม่มีเป็น trading trading อะไรรถยนต์จักรยานยนต์แล้วทำไมชื่อนารายณ์เราก็อินนะเราเป็นมัคคุเทศก์ไง
Trading ค่ะ
คุยแต่ประวัติศาสตร์
ทับหลังนารายณ์ตอนนั้นกำลังดัง
ใช่นารายณ์บรมศิลป์ก็เลยตั้งแล้วเขาก็ชอบค่ะแล้วก็
<chuckles> ค่ะ
ตอนนั้นพอตั้งมาสัก สามสี่ ปีก็เริ่มมีปัญหาเพราะว่าเราเป็น trading เนี่ยสั่งซื้อของไปมันก็จะมีแบรนด์ติด
ค่ะ
นี่ลูกค้าเนี่ยเขาก็จะซื้อเรารอบเดียวให้เรา ห้าเปอร์เซ็นต์ เขาก็ติดต่อตรง
อา
อ่าเสร็จแล้วก็มีในนั้นช่วงนั้นเราก็มีเพื่อนคนหนึ่งของแฟนเนี่ยเขารู้ว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศนึงที่ผลิตกระเป๋าตัวเนี้ยเยอะแล้วสวยซึ่งเราก็ไม่รู้เรื่อง
กระเป๋าตัวนี้หมายถึงกระเป๋าแบบไหนคะ?
กระเป๋านารยาแบบนี้ค่ะ แบบนารยาใช่แต่ก็มีหลายแบรนด์ให้เราดูแลเราก็ต้องไปตรวจของไปรู้จักผ้ารู้จักกระเป๋าของเขาแต่ว่าก็จะมีปัญหา
กระเป๋าผ้า อ้อ ค่ะ
กระเป๋าสีซิปสีอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะหงุดหงิดว่าเวลาขึ้นตัวอย่างอะสวย ทำไมของจริง shipment จริงๆอ่ะเละ
อืมค่ะ
เขาก็เลยบอกว่าสนาอยู่ไปทำไหมแล้วก็อืมเย็บผ้าก็ไม่เป็นแต่ว่าพี่สาวเย็บผ้าเป็นเรียนละพีน้องสะใภ้ก็เรียนละพีก็เลยเออชวนสองคนนั้นมาไหมช่วยกันทำสามคนก็ตั้งจากสิบห้าตัวนั่นคือจุดเริ่มต้นของนารายา
อ๋อ
ก็ส่งเพื่อนสัก สามสี่ ปี อยู่ไปอยู่มาโหของเสียเต็มบ้านเลย เสียก็มีไม่เสียก็มีเพราะว่าบางทีเราจะเข้าไปดูตั้งแต่เขาเย็บผ้าเราจะ คิว ซี ให้เขาเรารับเงินเข้ามา ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่เราก็ไปตรวจ คิว ซี นู่นนี่
เป็นคนละเอียด
เช็คให้เขา
อา
อยู่ช่วงนึงลำบากมากเพราะว่าลูกค้าเริ่มไม่มีบริษัทเริ่มเป็นหนี้เป็นสินเยอะแยะมากมายจนโอ้โหตอนนั้นที่เหมือนกับเคยได้ยินใช่ไหมว่าเราคิดว่าเฮ้ยเราไม่อยู่แล้วเราเหนื่อยอะทำไมมันเหนื่อยขนาดนี้ไม่ชีวิตนี้โกงก็ไม่โกงใครทำไมมัน
ค่ะ อ๋อ อืม
ก็เลยมองไปว่าของในบ้านที่เรามีอยู่แล้วไปวางขายไหมอะไรเงี้ยขายที่นารายพันธุ์เพราะว่านารายพันธุ์นี่เป็นสถานที่ที่พวกแอร์โฮสเตสเดินเยอะมากมันเป็นสินค้าที่คนยุโรปเขาชอบนะคนญี่ปุ่นชอบ
ค่ะ เป็นจุดเริ่มต้นว่า ถ้าอย่างงั้น
ใช่
อ๋อ มันขายได้
อืม
อา ขายได้ ถ้าอย่างงั้น
อ่า
ทำแบรนด์ตัวเองดีกว่า
ยังไม่ขายได้ปั๊บก็ไปซื้อผ้ามาผลิตเพราะว่าลงจากสิบห้าตัวแล้วเอ้ย
อ้าวยัง
ขายดี
ค่ะ
ตามสเปคตามตำราเป๊ะเลยนะคนข้างร้านมาซื้อของก็ไปขาย
อา
แล้วก็ไปซื้อผ้าร้านเดียวกับเราแล้วก็มาก๊อป เฮ้ยแฟนเราบอกจดทะเบียนจดทะเบียนก็ตั้งแบรนด์แล้วก็เลยคิดอีกเออนารายา
อ๋อ
ภาษาอังกฤษเป็นนารายณะเอาหน้าออกเป็นนารายาเรียกง่ายๆ
ค่ะ
แล้วก็ไปคุยกับโรงผ้าว่า ขอดูผ้าที่เขายังไม่ออก เรา ขอดูดูเสร็จเราขอเก็บไม่ให้ขายคนอื่น
ค่ะ
หกพันหลาทำไงวะจะมาใช้หมดก็เลยคิด ทุกปัญหาทำให้เรามีทางออกใหม่ๆ พอไม่หกพันหลาทำยังไงก็เลยไปทำกระเป๋าซึ่ง
ค่ะ
คอลเลกชันหนึ่งเลย ห้าสิบแบบสีเดียวกันก็กลายเป็นจุดเด่นซื้อใบใหญ่ได้ใบเล็กอยากได้คอลเลกอ่า
อา อาที่มาเลย
มันก็เลยกลายพยายามใช้ให้มันหมด หกพันหลา ตอนนั้นเราก็เริ่มเลือกผ้าเองเนาะแต่เราก็ถามเอ๊ะแล้วมันจะเลือกผ้าอะไรขายได้ขายไม่ได้วะเราก็นึกถึง
เราไม่รู้ว่าคนชอบแบบไหน
ถูกเอาตัวเองสิ่งที่ตัวชอบ สักวันนึงถ้ามันมีคนตามมันก็ใช่ก็ปรากฏว่าเรา ถูกลอตเตอรี่นะเราเดาถูกคนก็ follow เราออกแบบลายผ้าเอง แล้วก็เริ่มจดทะเบียน
โอ้โฮ
จดทะเบียนแบรนด์จดทะเบียนลายผ้า
เป็นดิไซเนอร์เอง แล้วทีนี้ดิไซน์ลายผ้าเลยแล้วก็ไปสั่งทอเลยนะคะ
ดีไซเนอร์เองใช่ใช่ค่ะ อืมใช่ใช่ แล้วก็จะบอกเราอันนี้ผสมตรงนี้หน่อยได้ไหมสมมติอย่างเงี้ยเอ้ยเอาลายผสมสีได้ไหมหรืออย่างเงี้ยแล้วเราเป็นคนชอบสีผสมสีผ้า
โอ้โฮ
โชคดีก็เริ่มจากตรงนั้นมาแล้วก็พอหลังร้านนี้อุ้ยคนเริ่มขายดีเริ่มเยอะเรามีลูกค้าคนนึงเราส่งพัดพงก็บอกพี่พี่มาเปิดร้านหนูจะปิดร้านแล้ว
อ๋อ
เราบอกโอ้โหจากนี่สองทุ่มไปเปิดร้านพระพงตีสองเราตายแน่เลย
ขยายสถานที่จำหน่าย
อ่ะ ทุกวันน่ะสามโมงเย็นเราเข้าเช็ค สามโมงครึ่งเราได้เงินใหม่แล้ว
อืม
เราก็บอกแฟนว่าวันนี้เราได้เงินปิดร้าน จ่ายจ่ายหนี้ไปพรุ่งนี้เช้าเปิดร้านเราก็ได้เงินใหม่
ค่ะ อ้อ return เร็วมาก
ใช่แล้วเป็นเงินสดแล้วเราบอกเราขายถูกๆเลยเพราะเราอยากได้เงินสด
ค่ะ ค่ะ
คือละลายพันเนี่ยสมัยก่อนนะเหมือนทอดธงเหมือนก็ยังเหมือนฝรั่งถามเท่าไหร่ต้องบอกพันหนึ่งต่อไปต่อมาอาจจะเหลือสองร้อยก็ได้ใช่ไหมเราไม่เอาถ้าเราบอกสองร้อยเราบอกไปเลยสองร้อยให้มันหมุนเพราะตอนนั้นเริ่มมีคนเย็บ
อืม
เราจะเก็บคนเย็บไปยังไงทั้งปีเพราะว่าปีนึงส่งออกได้แค่สี่เดือน ก็เลยต้องขายถูก เพราะนี่ก็เลยบอกไอ้ปัญหามันทำให้เรามีทางออกแล้วทางออกมันเป็นสิ่งที่ดีสำหรับเรา
มีความคิดที่สร้างสรรค์หรือว่าคิดแบบต่อยอดตลอดเวลา
อ่าเวลามีปัญหาเรา
ใช่ค่ะ
คิดแก้ปัญหาแต่ บังเอิญโชคดีมากมันกลายเป็นให้เราขยายได้มากขึ้น
ค่ะ
แล้วก็เอางานให้เด็กทำแล้วขายให้ถูกเด็กก็จะมีงานทุกวันทุกวันทุกวันทั้งปี
แล้วคอลเลกชันก็ต้องออกมาเรื่อย
ก็เลยอ่าทำให้ต้องหาคอลเลคชันใหม่ๆเออปีนึงก็สี่ห้าคอลเลคชันออกมาเรื่อยๆ
ๆ ๆ ๆด้วยมันเลยเยอะมาก ค่ะ ช่วงนั้นที่สถานการณ์โควิด สิบเก้า ก็ได้ยินข่าวเหมือนกันว่า นารยา เพราะว่านักท่องเที่ยวคือนักท่องเที่ยวจีนเป็นหลักด้วยนะคะ
ถูก
รู้สึกยังไงบ้างคะ แล้วเรามองเห็นทางออกแก้ไขปัญหายังไง?
มันเกือบเอาชีวิตไม่รอดนะ
โอ้โห นั่นสิคะ ผ่านวิกฤตโควิด สิบเก้า มาได้อย่างไร พลาดไม่ได้ ต้องติดตามกันต่อในอาทิตย์หน้าค่ะ กับบุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาค ผู้ก่อตั้งและประธานกรรมการบริหาร บริษัทนารายอินเตอร์เทรดจำกัด เจ้าของแบรนด์นารายา คุณวาสนา รุ่งแสนทอง ลาทูรัส มาถึงช่วงเมนูสี่ภาคแล้วค่ะ อยู่ที่จังหวัดเชียงรายทั้งทีต้องได้ลิ้มรสความอร่อยของอาหารพื้นเมืองเจียงไฮ้นะเจ้า แต่จะบอกว่าวันนี้มาในรูปแบบของฟิวชั่นผสมผสาน หน้าตาน่ารับประทานมากๆเลยค่ะ จะเป็นเมนูอะไรนั้นไปชมกันเลย
ช่วงเมนูสี่ภาค สนับสนุนโดยซอสหอยนางรมตราแม่ครัวเบลล่า love สุดๆ ซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราแม่ครัวฉลากทองจริงใจได้ใจยาวนาน น้ำดื่มตราสถานีรักโลก
เมนูสี่ภาควันนี้ขอชวนมาอร่อยกับเมนูรักสุขภาพ ท่ามกลางบรรยากาศธรรมชาติกับเมนูยำหน่อไม้หวาน มังสวิรัติสูตรอร่อยจากร้านบ้านปลายนาเวียงกาหลงจังหวัดเชียงรายค่ะ ส่วนประกอบมีดังนี้ ขั้นตอนความอร่อยเริ่มจากเตรียมวัตถุดิบหลักเป็นโปรตีนเน้นๆ นั่นก็คือเต้าหู้แข็งสับ โดยเคล็ดลับเมนูมังสวิรัติแสนอร่อยนี้ต้องปรุงรสด้วยซอสปรุงรสฉลากเหลืองตราฉลากทอง คลุกเคล้าซอสให้เข้ากับเนื้อเต้าหู้ค่ะ และขึ้นชื่อว่าเป็นเมนูยำ น้ำยำจะต้องรสเด็ดถึงใจ โดยใส่น้ำตาลปี๊บ น้ำมะนาว พริกขี้หนู และเพิ่มความหอมรสกลมกล่อมด้วยซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราแม่ครัวฉลากทอง คนส่วนผสมจนน้ำตาลปี๊บละลาย แล้วจึงใส่หอมแดงซอย และวัตถุดิบหลักคือหน่อไม้หวานสับ ใส่ลงไปค่ะ โดยมีแครอทผสมอยู่ด้วยเพื่อเพิ่มสีสันให้สวยงาม คลุกเคล้าให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันค่ะ และสูตรเฉพาะของทางร้านนี่เลย จัดเต็มความอร่อยแบบธรรมชาติสุดๆ ด้วยใบผีเสื้อราตรี มะเขือเทศ กลีบกุหลาบ และปิดท้ายใส่ขึ้นฉ่าย พร้อมเต้าหู้แข็งสับที่ปรุงรสไว้แล้ว ลงไปคลุกเคล้าอีกครั้งค่ะ เท่านี้ก็พร้อมจัดจานเสิร์ฟเมนูยำหน่อไม้หวานมังสวิรัติที่มาพร้อมกับผักสลัดจากสวนเกษตรอินทรีย์ของทางร้าน เป็นเมนูมังสวิรัติที่สามารถทำตามกันได้ทั่วไทยนะคะ แต่อร่อยที่สุดต้องมาลิ้มลองกันที่ร้าน บ้านปลายนาเวียงกาหลงจังหวัดเชียงรายเจ้า ร้านบ้านปลายนาเวียงกาหลงตั้งอยู่ที่ หนึ่งสองสี่ หมู่สอง ตำบลแม่เจดี อำเภอเวียงป่าเป้า จังหวัดเชียงรายค่ะขอขอบคุณ ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว ตราฉลากทอง และตราแม่ครัวฉลากทอง ทั้งหมดนี้คือเรื่องราวหลากหลายในเมืองไทยที่วาไรตี้สี่ภาคนำมาเสนอให้คุณผู้ชมได้รับชมกันในวันหยุดพักผ่อนสบายๆแบบนี้นะคะ และอย่าลืมค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามชมรายการย้อนหลังได้ที่ Facebook และ YouTube Channel สถานีรักโลก วันนี้ขอขอบพระคุณผู้สนับสนุนรายการใจดีที่ทำให้เราได้มาพบกันนะคะ ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว ตราฉลากทอง และตราแม่ครัวฉลากทอง อาทิตย์หน้าเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้านาทีทางช่อง ห้า กดหมายเลข ห้า เราจะกลับมารวมพลังรักความเป็นไทย อนุรักษ์มรดกอันล้ำค่าไว้ให้ลูกหลานสืบไปร่วมกันอีกครั้ง ในวาไรตี้สี่ภาค สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ